สวัสดีค่ะ แม่หมอปอมมี่คเณศศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะปอมมี่ก็จะมาพูดคุยกับทุกๆท่านนะคะ ในช่อง YouTube Channel ของปอมมี่นะคะ ว่าจะบอกกับทุกท่านนะคะ ในเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยนะคะ ว่าทำไมจัดฮวงจุ้ยแล้วถึงเฮงถึงปังนะคะ ถ้าหากทราบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดติดตามให้กับแม่หมอปอมมี่ด้วยค่ะ ก่อนอื่นค่ะปอมมี่จะบอกกับท่านผู้ชมทุกๆท่านก่อนนะคะว่าการที่เรามีฮวงจุ้ยที่ดีนะคะ คืออะไรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยฮวงก็คือลมจุ้ยก็คือน้ำนะคะ เมื่อเรามีกระแสลมที่ดีน้ำที่ดีนะคะ ก็จะสามารถดึงดูดสิ่งดีๆ พลังงานดีๆ เข้ามาหาบ้านเรานะคะ หรือว่าเข้ามาหาตัวเราได้อย่างแบบมหัศจรรย์มากๆเลยนะคะ หลายๆท่านที่บอกว่าจัดฮวงจุ้ยแล้วทำไมถึงแบบดีจัง ทำไมได้จัดฮวงจุ้ยเรารู้สึกตัวเองแบบบ้านเฮงโชคดี มีโชคลาภการเงินไหลลื่นนะคะ หรือว่ามีความสุขมากขึ้น อยู่แล้วสงบร่มเย็นนะคะ เหมือนว่าได้ชาร์จพลังงานตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ นั่นก็คือการที่คุณนะคะ ได้รู้ว่ากระแสลมมาจากทางไหนนะคะ กระแสน้ำมาจากทางไหนนะคะ แล้วก็เอาลมกับน้ำมาผสมกันนะคะ อยู่ในบ้านเราเป็นพลังงานดีๆ ที่หมุนเวียนในบ้านเรานั่นเองนะคะ นั่นก็คือแหล่งที่มาของการจัดฮวงจุ้ยนะคะ ว่าทำไมจัดแล้วถึงเฮงจัดแล้วถึงปังนะคะ วันนี้ปอมมี่ก็จะมาบอกเคล็ดลับดีๆนะคะ ในฉบับของปอมมี่นะคะ ในการที่จะทำยังไงนะคะ ให้ฮวงจุ้ยในตัวเราเนี่ยดีนะคะ ก่อนอื่นที่เราก่อนที่เราจะไปฮวงจุ้ยบ้านนะคะ เราควรที่จะจัดฮวงจุ้ยเราก่อนนะคะ ฮวงจุ้ยในตัวเราคืออะไรนะคะ นั่นก็คือการจัดให้ตัวเราเองเนี่ยมีอารมณ์ที่ดีนะคะ มีน้ำเลือดน้ำหนองนะคะที่ดีนะคะ ก็จะส่งเสริมให้ร่างกายของตัวเราดีนั่นเองนะคะ นั่นหมายความว่าการที่คุณนะคะ กินอาหารที่ดี มีอารมณ์แจ่มใสนะคะ แล้วก็เขาเรียกอะไร เป็นคนที่มีบุคลิกภาพดีนะ มันก็คือการจัดฮวงจุ้ยตัวเรานะคะ ฮวงจุ้ยบุคลิกภาพนะคะ หรือว่าฮวงจุ้ยตัวเราเองนะคะ นั่นหมายความว่าตัวเราเนี่ยก็จะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเลือดลมดีนะคะ แล้วก็แบบอารมณ์ดี พอเราอารมณ์ดีเลือดลมดีเนี่ยนะคะ เราก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เวลาเข้าหาใครนะคะ เวลาที่เราจะไปหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าไปพูดคุยกับใครนะคะ เราก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเคล็ดลับที่ปอมมี่ใช้จริงๆนะ แล้วก็อยากที่จะมาแชร์บอกเคล็ดลับกับทุกคนนะคะ นั่นก็คือการปรับสมดุลในตัวเองค่ะ นั่นก็คือการปรับฮวงจุ้ยตัวเราก่อนนะคะ นั่นคือหนึ่งนะคะ เราต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็พยายาม สวดมนต์นะคะ นั่งสมาธินะคะ คิดดีทำดีพูดดีนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้พบเจอสิ่งดีๆ นั่นคือทฤษฎีของแบบ การคิดบวกนะคะ มันก็จะเป็นการปรับฮวงจุ้ยในตัวเรา ปรับฮวงจุ้ยในเรื่องของอารมณ์นะคะ อารมณ์ก็เปรียบเสมือนน้ำนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยก็จะมีทั้งน้ำ มีทั้งลม นั่นก็คือลมตดนะคะ ลมหายใจนะคะ ลมปากเนาะนะคะ อันนี้ก็คือลมในร่างกายเรานะคะ เมื่อเราไม่มีสมดุลในร่างกาย มันก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่ดีนะคะ พอร่างกายของเราไม่ดีนะคะ มันก็จะบ่งบอกออกมาถึงบุคลิกภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา แววตา รอยยิ้มนะคะ เสียงหัวเราะนะคะ หรือว่าการแสดงออกที่คนเห็นเราเนี่ย เขาก็จะรับรู้ได้ว่าเราเป็นคนที่มีบุคลิกภาพไม่ดีนั่นเองนะคะ นั่นแหละ นั่นคือการจัดฮวงจุ้ยของตัวเรานะคะ อันนี้คือเคล็ดที่แบบว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ เมื่อทุกท่านเอาไปใช้นะคะ ปอมรับรองเลยว่าทุกคนเนี่ยจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของความรัก การเงิน การงานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย คุณจะรักตัวเองมากขึ้นมากๆเลยนะคะ เมื่อคุณรักตัวเองมากขึ้น สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นนะคะ อย่างตอนนี้นะคะ ปอมเองเนี่ยอาจจะมีแบบร่างกายที่ไม่สมบูรณ์นะคะ หมายความว่าเราอาจจะพักผ่อนน้อยนะคะ การนอนพักผ่อนน้อย สภาพจิตใจอารมณ์แปรปรวนนะคะ ก็บ่งบอกออกมาได้แบบมีรอยสิวอะไรแบบเนี้ยนะคะ มีสิวอย่างเงี้ย มันก็คือเป็นเครื่องที่บอกเราได้ว่า เฮ้ย ร่างกายคุณเริ่มไม่โอเคแล้วนะ คุณเริ่มแบบนอนน้อยแล้วนะ คุณเริ่มต้องปรับสมดุลในร่างกายแล้วนะ อะไรอย่างนี้เนาะ อย่างหลายคนนะคะที่มีปัญหาสุขภาพนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมแบบเวลาที่จะเป็นรอบเดือนน่ะ ทำไมหนาวๆร้อนๆ หรือว่าอารมณ์สวิงนะคะ นั่นก็คือร่างกายของคุณไม่มีสมดุลนะคะ คุณยังไม่ได้ปรับเหมือนแบบฮวงจุ้ยในร่างกายเราไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละมันก็จะเป็นสถานะนะคะ หรือว่าสิ่งที่จะบ่งบอกเราว่า เอ๊ะ สิ่งที่เป็นแบบนี้เนี่ย มันคือสิ่งที่กำลังจะกำเนิดเกิดอะไรขึ้นมานะคะ อันนี้คือการปรับฮวงจุ้ยในร่างกาย ฮวงจุ้ยบุคลิกภาพ ฮวงจุ้ยในตัวเรานะคะ ให้มีสมดุลก่อนนะคะ เมื่อเรามีบุคลิกภาพที่ดี มีจิตใจที่ดีนะคะ ไม่ว่าการเงินการงานความรักสุขภาพนะคะ หรือว่าคนรักเนี่ย เขาก็จะแบบรักเรานะคะ สิ่งดีๆก็จะหลั่งไหลเข้ามานะคะ ที่ปอมบอกไปว่าฮวงคือลม จุ้ยคือน้ำนะคะ นั่นก็คือตัวเราเองเนี่ยก็จะมีลมใช่ไหม ลมผายลม ลมตดนะคะ ลมตดนะคะ ลมหายใจนะคะ หรือว่าเอ่อเขาเรียกลมปากเนาะนะคะ ก็จะเป็นลมในร่างกายเรานะคะ แล้วก็น้ำเนี่ยก็คือเปรียบเสมือนน้ำเลือดน้ำหนองนะคะ ที่อยู่ในร่างกายเรา เราจะทำยังไงนะคะ ให้ตัวเราปรับสมดุลให้ได้มาตรฐานหรือว่าให้สมดุลกันระหว่างหยินกับหยางนั่นเองนะคะ ก็คือต้องมีร้อนและมีเย็นนะคะ มีหยุดนิ่งแล้วก็มีเคลื่อนไหวในร่างกาย นั่นหมายความว่าเมื่อเรารู้ตัวเราเองว่าเราเริ่มเครียดและหน้าเริ่มตึงและเริ่มมีริ้วรอยนะคะ นั่นหมายความว่าคุณกำลังมีสภาวะที่เป็นความเครียดนะคะ ความเครียดมันมากเกินไป คุณก็จะต้องรีแลกซ์ตัวเองนะคะ ในเรื่องของการทำให้ตัวเองมีอารมณ์ขันนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ มันก็จะเป็นการปรับบุคลิกภาพในตัวเรานั่นเอง เมื่อเรามีฮวงจุ้ยที่ดีในตัวเราแล้วเนี่ย รับรองเลยค่ะว่าเงินทองโชคลาภคนรักนะคะ คนเมตตาอุปถัมภ์นะคะ จะหลั่งไหลเข้ามาอย่างที่ปอมบอกไป นั่นหมายความว่าคุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่แบบใครก็อยากเข้าหานะคะ คือคุณจะมีรูปร่าง หน้าตา ผิวพรรณ การแสดงออก ลมหายใจที่สดชื่น น้ำเสียงที่ไพเราะ การยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ด้วยแล้วก็แบบปากเหม็นนะคะ ปากเหม็นหน้าบึ้ง อยู่ด้วยเราเครียดพูดอะไรก็ไม่ตอบ ยิ้มก็ไม่เป็นนะคะ เราก็จะเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่กับคนแบบนี้เลยถูกไหม เหมือนกันเลยค่ะ เราต้องปรับตัวเองก่อนนะคะ ซึ่งตัวปอมมี่เองเนี่ยก็จะเป็นคนหนึ่งที่จะใช้ทฤษฎีนี้นะคะกับตัวเอง นั่นหมายความว่าเราก็จะรีเช็คตัวเองว่า เอ๊ะ ช่วงนี้ฉันน่าเครียดไปหรือเปล่า เอ๊ะ ช่วงนี้ฉันมีริ้วรอยหรือเปล่านะ เอ๊ะ ช่วงนี้สุขภาพฉันเริ่มไม่ดีแล้วหรือเปล่า เอ๊ะ ทำไมหน้าฉันดูหมอง เอ๊ะ ทำไมผิวฉันแห้งนะคะ นั่นหมายความว่าเราก็ต้องรีเช็คตัวเราเองอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะคะว่า ผิวแห้งเพราะอะไรนะคะ ทาครีมบำรุงก่อนไหม หรือว่าดื่มน้ำน้อยเกินไปนะคะ หรือว่าร่างกายมันร้อนเกินไป เราควรที่จะต้องรับประทานอาหารอะไรนะคะ เพื่อให้มันไปปรับสมดุลในร่างกาย ให้ร่างกายเราเย็นขึ้นนะคะ อย่างเช่นแตงโมนะคะ น้ำเก๊กฮวยนะคะ ก็จะเป็นการปรับสมดุลให้ร่างกายเราเย็นขึ้นถูกไหม แต่ถ้าเรารู้สึกว่าช่วงนี้เลือดลมเรามันไม่ไหลเวียนเลย รู้สึกเวียนหัวหน้ามืดจังเลยช่วงนี้ เราก็ควรที่จะต้องทานอาหารที่เป็นรสชาติอุ่นๆ เช่นขิง น้ำอุ่น นมอุ่นนะคะ หรือว่าทานอาหารรสจัดนะคะ ที่เผ็ดร้อนก็ได้ มันก็จะเป็นอาหารที่เหมือนเข้าไปปรับสมดุลสลายความเย็นในร่างกายของเรานะคะ อันนี้จะเป็นหลักทฤษฎีของการจัดฮวงจุ้ยในสุขภาพเรานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราแบบปรับสมดุลในเรื่องของอาหารการกินแล้วนะคะ สิ่งต่อไปนั่นคือการปรับสมดุลในเรื่องของอารมณ์นะคะ ว่าทำไมเราถึงต้องนั่งสมาธิ ทำไมเราถึงต้องสวดมนต์ ทำไมเราถึงต้องฟังเพลง ทำไมเราถึงจะต้องฟังเรื่องตลกๆอย่างเงี้ย มันทำให้เรามีรอยยิ้มนะคะ เสียงหัวเราะนะคะ มันก็จะทำให้หน้าเราเนี่ย ชื่นบาน สดใส ใครๆอยู่ด้วยก็จะรู้สึกว่าแฮปปี้นะคะ ไม่ใช่แบบเข้ามาคุยก็พูดแต่เรื่องเครียด หน้าบึ้งเป็นตูดลิงเลย <laughs> อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้คุณไม่มีเสน่ห์นั่นเองนะคะ แต่ว่าคนที่แบบใครๆแบบพูดจาตลก ใครๆก็อยากเข้าหาถูกไหม ใครที่แบบว่าพูดด้วยแล้วแบบเฮ้ยรู้สึกดีอ่ะ มีกำลังใจ รู้สึกแบบมีสีสัน มีแต่รอยยิ้ม เราก็อยากเข้าหาถูกไหม เออ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องปรับตัวเราก่อนนะคะ การที่เราสวดมนต์นั่งสมาธิน่ะ จะทำให้คุณเนี่ยมีสติมากขึ้นนะคะ จะรู้จักคิดก่อนพูดนะคะ แล้วก็จะรู้จักการนิ่งเฉย นั่นหมายความว่าเราจะมีสติในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ของเรานะคะ อย่างเช่นบางคนมาบอกว่า เฮ้ยเธอทำไมสิวขึ้นน่ะ น่าเกลียดจังเลย ช่วงนี้เธออ้วนนะ หน้าเธอบานอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบ อ๋อเหรอ โอเค ฉันอาจจะแบบโอเค สุขภาพฉันอาจจะไม่ค่อยดี เราอาจเราก็จะมีสมดุลในเรื่องของความรู้สึกเราว่าโอเคเขาเตือนเราเพราะเขาหวังดีอะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะไม่อารมณ์ร้อนนะคะ เราก็จะเป็นคนที่น่ารักมากๆเลย ทุกสิ่งอย่างที่ปอมบอกไปนะคะ เป็นเคล็ดที่ปอมใช้แล้วก็ปรับสมดุลกับตัวเองนะคะ ในเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยในร่างกายเรา ในเรื่องของบุคลิกภาพ การรักษาตัวเอง การดูแลตัวเอง การพักผ่อนการนอนหลับนะคะ รวมไปถึงอาหารการกินด้วยนะคะ อย่างตอนนี้เนี่ยก็อาจจะเริ่มมีปัญหาในเรื่องของฮอร์โมนหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ เราก็ต้องมารีเช็คตัวเองนะคะ ว่านอนน้อยไปหรือเปล่าหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ท่านผู้ชมหรือว่าทุกคนที่กำลังติดตามปอมมี่อยู่นะคะ เอาเคล็ดนี้นะคะ ไปใช้กับตัวเองนะคะ เป็นการปรับสมดุล ปรับฮวงจุ้ยในร่างกายเรา นั่นก็คือการปรับลมกับน้ำในร่างกายให้มีสมดุลกันนะคะ รับรองว่าคุณจะเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดี เป็นคนที่มีเสน่ห์เมตตามหานิยม เข้าหาใครก็มีแต่คนอยากจะเข้าหาเข้าใกล้นะคะ คนรักก็จะรักเรานะคะ ผู้ใหญ่ก็จะอุปถัมภ์นะคะ การเงินการงานมิตรภาพต่างๆ มันจะเข้ามาพร้อมๆกันแบบดีๆด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องปรับบุคลิกภาพของตัวเองก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ปอมมี่จะมาพูดถึงฮวงจุ้ยกระตุ้นทรัพย์กันนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องมีฮวงจุ้ยกระตุ้นทรัพย์นะคะ แล้วทำไมถึงเฮงปังมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ แม่หมอปอมมี่คเณศศาสตร์ค่ะ